ขึ้นน่ะ
ตัวน้อย
เฮ้ยมวยสุ่มมวยสุ่มมวยสุ่ม เฮ้ย สองแล้วมั้ย
อืม
ฮัทะ เอาละเว้ยเอาละเว้ย ขึ้นน่ะ
ลูกมันลูกมัน
ออกตัวหนึ่งหันน่ะข้าเบิ่งไปเจ้าเลยฝงดงขึ้น มันออก
นี่ก็แล่นออกแล่นเข้าอยู่
โบนี่ตัวอื่นมาตอมอ่ะ
บ่
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆห่วยท่านเด็ดลันด้วยบัดนี้ ทางไหนเนาะ จุดนี้ได้สองพี่น้องได้สอง ซ้ำ นี่ตัวนึง นี่ตัวนึง โอเค สองตัว ไปกัดกัน เอาไปเลยเป็นไง
สองตัว สองตัวสิยัง
บ่ล่ะ
มีตัวทอเล็กหน่อยนี่
วันเซ่ว่ะ
เสียตัวเนาะก็ยินเสียงจุบเป่าจุบเป่าอยู่เนาะ
โอ้บ่ตีงเด้อคันเพิ่นเห็นหนูน่ะ
รอคนเปีย
มึงก็เอานี่งาม
โอ้ยจะไปสิจักย่างมาหัวผมบ่เมื่อยเลย
มาง่ายบ่บัดเนี่ย
ตาย
เอิ้นบ่ตีงเลยเนาะเห็นหนูอ่ะ
ลงคู่มา โดดยาพวก
นั่น
ไปย่างน้ำคนได้ยินแต่เสียงจ๊อก
โซนเสเล่นบ่นี่
สวนโดนจ๊อก จ๊อก กูจะไปนำอยู่บ่เพราะว่า บ่ไปก็ สิอยู่ว่าแต่ตัวมันไปอย่าง ตัวเขาเปียกเขาบ่ได้บ่ไป ที่เดียว เอาไป มันสั่นบ่บ่ มันบ่สุด เขาอยู่นี่
เดี๋ยวแจ้งว่างั้น
อ่ะ ขึ้นบ่เลย
พูดน่ะ
กระเป๋าตุงเลยว่ะ
เบิ่งติล่ะ
โซนโซนเซเลยเอ๊ะมันนี่
เพราะว่ามันกองอยู่ดีนะอยู่นี่ล่ะเบิด
เอ้ยยิงผู้เดียวหั่น
โอ้ยตอกมัน พอซื้ออยู่นะตอกไหม
เที่ยวดูเห็ด
ฮะ
เที่ยวดู
หัวหนูมันตายตัวน่ะ
มันก็ยิงหัน
ไปไปไปพุ่นก่อน
มันหนัก <laughs> ว่า
ยิงเอาผู้เดียวเด้อเนี่ย
โอเซโอเซ
ไปไปไปใส่ต่อบัดนี้เฮา หิวข้าวแล้วเด้
ใช่แล้วมองได้ยัง
อันมองนี้มันมีปล่องเขาจอดรถดีๆกับ เขา
เออมันมีหมองฟังเขาที่ละ
ได้เวลาหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย กำลัง กำลัง มามามา
มันไปให้
ไปเบิ่งป่า
ฮะ
ไปเบิ่งป่า
นี่นี่บ่บวก
ก็สิมีดวะ จักทุ่มแล้วนี่นะ
มา ที่สาม
ไม่เอ็มตีสาม ก็จะได้กินข้าวก็ตีสี่พุ่นละ เวลาเก่า ดังไฟจักบาทกัน
นี่เลย
แต่มาเบิ่งกันนะ
นี่ อิหยัง
โอ้ยได้กินอยู่ได้กินอยู่
อืม
กินอยู่
ว่าถ้าเราออกมาเบิดซื่อๆ
อืม ผิงไฟหนาวหนาว <laughs> อีกแล้วว่าเขาน้อย
เอาแต่บ่คอเด้อพี่ เดี๋ยวมันน่าบ่คอเลย เออ โอ้ มันก็ เอาปลาคอขึ้นมาก่อน ที่เก่า มันก็ลอยกินเหยื่อมึงละ
เอาว่าตีนจุ่มเอาไว้ปะ
ดีนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่นี่ มันย่านไฟ มันจะถอยเนี่ย มันอยู่หัวตั้งหลังอยู่ ก็เลย นี่นี่ <laughs> มันตื่นไฟ มันเอาแท้มาเลยนะ
ขัวหนู อ้อมหนูรอบเด็ก อืม
ไปเข็งตัวหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง ชูรส นี่มาละ <laughs> ปลาแดก ปลาแดกปลาแดก โจก ขอบคุณพี่น้องเอ้ย เสียบหลาย เพีย อืมหอมเครื่องปรุง ฮ้อน ฮ้อนคือไฟแท้วะ เอาหมอกำลังฝด ดวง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 
โตบุญได้ เป็นจักจั่งใด บ่น่าสิแม่น
อืออืออือ ต่อดาม
เน็ต บลูทูธเปิดเพลงเนาะ บลูทูธเปิดเพลง <laughs> ปานโยน ปลาจีนยังสาสนี
แอะมันว่าหน่อยๆมันว่า คือม่วนบาน
โอ้ฝดลวงลวงเลย อ้อมหนูไหม ได้บ่ปลาตัวนี่บ่ได้ก็เศร้าสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสหายสายล่าสุคน เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดว่ามันคือวันหยุดหรอวะคืนวันหยุดมื้อจะค่ำก็เหรอสิน้อยติมื้อนี้นะมื้ออื่นสิใหญ่สิบสี่ถึงสิบห้าค่ำออกมาหายิงหนูคือเก่ามื้อเนี่ยโอ้ยไฟแม่แย่งเสตาปานพี่หลอกเลยเว้ยเอามืดมืดมืดตอนนี้ก็อยู่ประมาณตีสามครึ่งกำลังขัวหนูตีสี่แล้วแม่มันตีสี่แล้วได้ว่าปลาด้วยเนี่ยให้มันเลี้ยวง่ายเด้อมื้ออื่นน่ะกำลังขัวหนูพี่น้องออกมาหายิงหนูตันตอกทีมงานเก่าทีมงานนี่มีมีกะสันจนว่าสอดแจ้งยางจะสอดแจ้ง
ฮะ
มีมีไว้พอดขึ้นหาดแล้วนะ
นี่ที่
ปวดดวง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 เอาใส่รถนะนะ
หญ้าตัวนี้
นี่ช่างหัวมัน
ยังได้ยำ
เออจะได้ยำ
เฮ้ยผู้ใดผู้ใดพัดไทยมาบัดนี้
กับแก้มกับแก้ม
เออ
โอ้
เนี่ยมึงได้ใส่เบ็ดไว้บ่นี่เนี่ย
โอ้เป็นหยังโอ้เป็นหยัง
ใส่นั่นตัวปลาถือบ่โอ้มันยังหรอกอยู่ป่าดอก
หยังดอกใส่ใส่หลายแซ่บหลาย
เมียนบ่บุดีบ่
โอ้ขมอำลำขมอำลำ
เออโอ้ยตัวได้ยัง
ขมอำลำขมอำลำ
ปลาหยัง
ใส่อีกพักหน่อยดิ
บ่อยากเลยล่ะไปอีก
ใส่ใส่ใส่เอ้ยนั่นละใส่อีก
โอ้กินแต่ผักบ่อย่างนี้
หยุบลงก็เหี่ยวมันเหี่ยวลงมันหยุบลงมันหน่อย
สิกินแต่ผักอีเพิ่น
โอ้
พูดน่ะ
ผักยาระบายเนาะ
ผัก โอ้มันก็หลายปานนี้ล่ะ
บ่หลายบ่หลาย
โอ้ยมีแต่ผักพู้นน่ะ
แต่ม้อนเมียนข้าวเดียวแล้วเนี่ย
โอ้ยมีเท่าไหร่ใส่จนเบิดตัวนี่
เอ้ามันแซ่บเนาะใส่หลายมัน
เอาใส่อันนั้น
มัน
แซ่บหลายเด้
มันเนี่ย
ใส่ละปลาข่อย
อยู่บุญแล้วอยู่เบ็ดบุญแล้ว
โอ้ย คือบ่ปวดมาก
เอาแน่เฮานอนบ่ นอนบ่
บ่นอนสิไปไส
นอนจัดการ ไป หาใส่เบ็ดไว้ตัว
เอาไปเลยมาหิวแล้ว
เด้อล่ะ เหี่ยวไหมเหี่ยวเอาออกไหม
นั่นมีหางซ่อนนี่
เอามีเฮา
พูดนะหางซ่อนนะ
เอามีเฮา มีลูกน้องเขาโชว์กัน
ยัง
แม่นแม่นแม่น
ใส่ขี้ตมมาได้ทางไหนวะ
โอ้ฝดดวงดวง อ้อมหนูรอบเด็ก โอ้ยรอบเด็กแล้วรอบก่อนสิแจ้ง นี่มันขวมเด้อ
ความก็สิเป็นหยังนี่
บ่ได้กินเลยเว้ย
เอาไม่ดิ
ว้ายตัวที่ไปล่ะมองได้ล่ะ
อันนี้นี่นี่นี่เออนั่นละ
อ่า
เอ้ยกินข้าวหมอยละมันจะแซ่บ
เดี๋ยวเจ้า
มามามา เด้อพี่น้องกินข้าวไปเนี่ย ก่อนที่แจ้ง
เขาเลี้ยงดิ
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงตีสี่โอ้ยตีสี่ไม่ตีห้าตัวนี้ มากินข้าวไปเนี่ย ก่อนที่แจ้ง อ้อมหนู
เขาแรง โอ้ยสั่งเขาติดมือ้เด้อบาด
เอ ยปุ่นนะ ปุ่นนะอายหวนหวนเลย ถ้าขนาด
อืม
เอาลุย
เอาไว้แม่สวย
กินแล้วก็นอน พอมืออื่น มีภารกิจต่อ
สิใส่
น่ากินข้าวก่อนพี่น้องไอ้บ่เนี่ย เดี๋ยวสิว่าท่านเขา
<laughs> สิว่าท่านเขา
ดอกปลามัน
โอ้แทนที่จะเอามานำนี่เดียว
มันบ่ตัวใหญ่ปานนั้น เต็มที่ก็ส่ำโปรตีนเนี่ย
อ้อมหนู เพีย อู้แซ่บหลาย ผู้ใดบ่แซ่บป่วยแล้ววะคุณน่ะไหม หนูปลาจีนยังมา
จ้าจะเหี่ยวยิงมันออกแล้ว นี่ล่ะ โอ้ย
มึงก็ดิ
ได้เฮ็ดแนวอะไร แม่นบ่รู้สุดคำไหนคำนั้นน่ะถือเด้อหัวหนู
มึงสิลืนกูตัวเนี้ย
น่ะ ออก มื้อละคู่มื้อละคู่ก็ สามสี่มื้อก็ได้แล้วตั่ว เกษตรอะ
ไม่ค่อยมีอยู่มะ
ฮะ <laughs>
ไม่ค่อยมี
โอ้ แสดงว่ามื้อนี้แซ่บหลายเหลือกินยังว่าอิ่มพุ่นน่ะ ไว้มื้ออื่นเช้า <coughs> โอ้ตีห้าพี่น้องเอ้ยนาฬิกาปลุกแล้วอ่ะตีห้า ไปเอ็นหลังจากข้าวก่อน มื้อเช้ายังว่ากันไหม มาเด้อใส่เบ็ดไว้เดี๋ยวนอนได้บ่เนี่ย ไปมื้ออื่นยังว่ากันไหม นอนนอนนอน มื้อเช้าว่ากันไหม เอียง ไปขอนอน อืม เอ๊ะเนี่ย ตื่นสวยอ่ะ โอ้ โอ้ เนี่ย สวยเร็วเถอะวะ โอ้เมื่อยหลายอยู่น้องเมื่อคืนนี้ได้ หลับยาว ที่ได้ล้นหนูได้บาทเนี่ย สวยมากสิฮอดแดด ผลงานรวมเมื่อคืน โอ้หนูตัวงามตัวนี้แม่ พุ่นน่ะ <coughs> ยางกันขาละ
บ่ได้แหบติ
ยิงอยู่ผู้เดียวผู้อีกหนึ่งก็ได้ ปานได้เอาอึ้งตกบวกกันเลย วันนี้สิได้ล้นตะกอนดอก มันสิสวยแห่มาไปแห่มา พุ่นน่ะบ่อนนี้ดี พายเรือวาดเลย <coughs> กวนหนูกันเด้อพี่น้องไอ้บาทเนี่ย ได้กินอยู่ ตัวอ้วนดีเด้ พุ่นน่ะ
เออมันสิเมาก่อนนี่
<laughs> บ่ขายดอกหากินยากปานเนี่ย
ว่ามันสิเปิดแล้วเด้อ
ไอ้คนนู้นแล้วสิเขาเมื่อนอนเหืองมาตั้งวันตอนแรกมัน เลิกงานผมมาเลย ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาแย่งกันคลิปหน้าว่ากันไหม ไปใส่เฮาหาไว้เด้อ คนหนูก่อนบ่เนี่ย
มีไม้เด็ด